แซ่บ
คะน้า
กี่ริ้ว รับเป็นต้นไปเลย
ตะวัดใส่ตา
สุดยอด
ตะวัดใส่ตาดิ กลับลำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยสดน้ำเนี่ย
ตะแคง
ตะแคงกลับคืนนะ
แซ่บ
คะน้า
กี่ริ้ว รับเป็นต้นไปเลย
ตะวัดใส่ตา
สุดยอด
ตะวัดใส่ตาดิ กลับลำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยสดน้ำเนี่ย
ตะแคง
ตะแคงกลับคืนนะ
แซ่บ
คะน้า
กี่ริ้ว รับเป็นต้นไปเลย
ตะวัดใส่ตา
สุดยอด
ตะวัดใส่ตาดิ กลับลำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยสดน้ำเนี่ย
ตะแคง
ตะแคงกลับคืนนะ